สกัดหินนะโยม กี่พันครั้งก็จะได้ออกไปขนาดนี้โยม หินแต่ละก้อนนี่อันนี้คือติ่งหูโยมอ่ะที่นี่พอไปแล้วมันไปไม่ได้ขนาด ก็เลยเอาลงเอาลงมา เนี่ยโยมนี่ ตีครั้งหนึ่งก็แตกไปแค่นี้ตีครั้งก็แตกนี่แตกนี่นี่ตีก้อนนี่แตกไปกี่ครั้งโยมต้องใช้หิน คนตีเป็นหมื่นๆครั้งจะได้ก้อนหนึ่งโยม มันไม่ใช่ว่านั่นนะงานหินใช้เวลาหลายปีนี่โยมดูดินี่สกัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่แค่นั้นแค่นี้หกทีแหละ นี่นะแต่ข้างนี้
นี่ไม่ได้ใช้เครื่องอะไร
เออไม่ใช่เครื่อง
ใช้ใช้มือ
เออไม่ได้เครื่องเครื่องตัดไปขาดคือภาพเลย แต่หินเนี่ยเขาจะมีน้ำหนัก น้ำหนักในการตีเขาน่ะเหมือนมันตีมีดตีจอบตีเสียมน่ะเขาจะมีน้ำหนักในการตีนี่ก็เหมือนกันมีน้ำหนักในการตีเขาว่าจะจะให้มันเล็กจะแตกยังไง เขาชำนาญมากโยมเนี่ย นี่ก้อนเดียวนะใช้ตีเป็นพันครั้งนะโยม ไม่ใช่น้อยๆนี่เห็นไหมนี่ก็ตีรอบๆนี่เขาตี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 เพราะว่าต้องตีไปแบบนี้ไปไปเชื่อมกันไม่ได้โยมเจอจากนี้ไปก็หายเนี่ยสลัก สลักแต่ว่าก้อนนี่มัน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 เสียนั่นเขาเลยไม่เอาต้องติ่งหัวโยมข้างบน นี่เฉพาะติ่งหูอย่างเดียวโยมเนี่ย อ่า อันนี้เสาต้นละห้าหมื่นที่ว่าบอกโยมตอนนี้ยังเหลืออยู่ สามสิบกว่าต้นนะโยมนะ ต้นละต้นละแสนเนี่ยหมดแล้วข้างใน
แสนหมดแล้ว
อันนี้โยมอันนี้ยังอันนี้ยังไม่เสร็จนะนี่ยังไม่ได้ขัดเหตุที่ยังไม่ขัดเพราะว่าทาสียังไม่เรียบร้อย ทาสีเรียบร้อยแล้วเราขัดทีเดียวเราไม่ต้องมาเก็บงานอีกก็จบเลย อันอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมานะ เมื่อก่อนไม่ได้คิดจะเพิ่มนะหลวงพ่อสมเด็จท่านบอกเอ๊ะไหนๆก็ทำที่ใส่รองเท้าด้วยแล้วก็กันสักหน่อยหนึ่งก็เลยกันไปก็ทำเพิ่มขึ้นมาเรื่อยโยมเนี่ยเนี่ยการตกแต่งกันเพิ่มขึ้นมาเรื่อย ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะผนังจะใช้หินทราย ก็ไม่ใช่ที่มันเพิ่มคืออาจจะบอกไว้แพงกับองค์พระสองเท่าอาจารย์โยมอ่า เออ นี่เดี๋ยวดูข้างในข้างในเอาเปิดที่ไหนเน้น เน้นเน้นเน้นไปไป โยมเข้ามาดูหน่อย อ่าจุ๊บจับจุ๊บจับไหนพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงประกาศโอ้โหดูโยม เออแล้วโยมไม่ไม่ไม่โยมใส่รองเท้ามาได้โยมใส่รองเท้าใส่รองเท้าใส่รองเท้ามาใส่รองเท้าเข้ามาเดินจะเดินอ้อมทั้งนั้นนะ
โอ้ใส่ใส่เลย
ใส่รองเท้าใส่รองเท้ามาเลยใส่รองเท้าโยมใส่รองเท้ามา โยมใส่รองเท้า อันนี้ที่ว่าที่ว่าเสาต้นละแสน โยมจองมาแล้วอันนี้อันนี้เสาครับองค์พระด้วยสามสิบห้าต้น
ตรงแล้ว
อ่าเฉพาะองค์พระต้นสามห้าต้นตรงนี้จะมี เสาเข็มโยมหกสิบสองต้นเฉพาะเสาเข็มนี่ รู้สึกว่าอาตมาใช้เงินไปต้นละสองแสนกว่า เฉพาะเสาเข็มรองรับนี่ แพงกว่าเสาต้นหนึ่งโยมจองอ่ะโยมคิดดูแล้วกันยังไม่รวมข้างบนเลยเนี่ย อ่ามันตอนนั้นโยมยังต่ออีกนะต่อราคาจริงอาตมาต้องเอาต้นละห้าแสนนึงจะถูกอ่ะ อ่าจริงโยมเพราะว่าลงทุนไปเยอะมากอ่ะเนี่ยต้นนึงต้นนึงก็จะถึงยาว อันนี้ต้นละแสนโยมต้นละแสนแต่จองหมดแล้ว นะ อันนี้ก็
รับรับพระ
ผนังโยมที่ใช้นี่หนึ่งหนึ่งเราไม่ต้องทาสี
รับพระใหญ่โยมส่งรับพระ
เนี่ยเราทำทีเดียวจบเลยผนังเนี่ยเราทำไม่ต้องทาสีอันนี้เป็นหินแกรนิตอย่างดีมาจากเมืองราชสถานโยมเนี่ย หินแกรนิตมาจากราชสถาน อ่า อ่ามันจะสวยทำจาก
ก็ที่มาทำนี่ก็ใช่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
อาจารย์
แกรนิตหมดเลยเนี่ยหมดแก
อาจารย์ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวขอไมโครโฟนแป๊บนึง
แกรนิตมีตัง อ่ะ
ไม่ค่อยได้ยิน
อ๋อ
ไมโครโฟนเดี๋ยว
เลย
อ่า
อ่าได้ อ่ะเอามา
โอ้นานๆได้ฟังไม่ค่อยได้ฟัง
ได้ได้โยมได้ได้ฟัง
ไม่ไม่ไม่ได้ง่าย ๆ มาฟังอาจารย์เพราะอาจารย์ไม่ค่อยว่าง
ไม่ใช่เดี๋ยวจะให้พระอาจารย์
เอาไปให้จุ๊บจับก่อน นี่บนอ่ะจุ๊บจับก่อน อ่า ได้ยินไหมโยมได้ยินเนาะอ่า อ่าอาคารมันจะแบ่งเป็น สี่ส่วนนะโยมนะเราเราจะมีห้องฮอลห้องโถงเนี่ยจะจุคนได้ประมาณหนึ่งพันคนถ้าหากนั่งนะ แล้วก็ห้องโถงกลางเนี่ยอ่าตรงนี้จะเป็นที่ อ่าทำกิจกรรมย่อยๆได้อาจจะเป็นห้องประชุมน้อยห้องประชุมเล็ก
เข้าไปดูได้ป่ะอาจารย์ เข้าเข้าไป
ฝั่งนู้นอีกอันเหมือนกันโยมแต่ตรงใต้ฐานพระเนี่ยเราจะทำเป็น อ่าพิพิธภัณฑ์ จะนำพระพุทธรูปต่างๆนะในแต่ละยุคมาไว้ที่นี่ แล้วก็เหตุที่ยังไม่ได้ปูเหตุที่เหตุที่ยังไม่ได้ปูพื้นเพราะอะไรโยมตอนที่เรากลับ เมืองไทยตอนนั้นช่วงโควิดพระอยู่แค่นี้ จำเป็นจะต้องใช้นั่งร้านในการทำองค์พระโยม องค์พระนี่ ตวงนะโยมนะจะมาตันจากนี้ถึงนี้ตันหมดเลย นะอย่างนั้นนะตรงนี้ก็เลยรอให้เขานำนั่งร้านนำวัสดุต่างๆลงมาก่อน จึงจะปูพื้นได้ เราก็เลยไม่ได้ปูโยมเนี่ยอันนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยยังไม่ได้ปูนะ ก็จะปูเดือนเมษาเนี่ย นะอยากเดี๋ยวจะนำโยมเดิน อ้อมไปโน่น <laughs> เออเจ้าเจ้าหรือเปล่าฮะ มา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 ดูก็ได้โยม
ไปเราอยากดูอยาก
มาดูได้เดินมามาสัมผัสได้โยม
ใช่ ใช่ค่ะมาเลยมาเลยมาเลย
อ่าเดินออกได้โยม
เราอยากดูความจริง
อันอันนี้ อ่าอันนี้เนี่ยที่ว่าใช้ เสาเข็มหกสิบสองต้นในการรองรับองค์พระตรงนี้จะลงเสาเข็มเยอะตรงตรงกลางนี่เป็นเป็นต้นต้นเอกโยมต้นเอกเนี่ย
อาจารย์อาจารย์นิดนึงรอรอดูแป๊บ
อ่าต้นเอกอยู่ตรงนี้อ่า
โยมไม่ได้ยิน
อันนี้ต้นนี้จะขึ้นไปถึงเสียนโยมเนี่ยเนี่ยต้นนี้ถึงเสียน
ต้นไหนคะ
อ่าต้นนี้ต้องถึงเสียน แล้วก็สองต้นนี้อยู่อยู่ตรงไหล่นะเนี่ยสองสองต้นต้นอยู่ตรงไหล่พระ อ่าตรงไหล่พระตรงช่วงนี้ นะโยมนะตรงช่วงนี้ อ่าสองต้นนอกนั้นก็จะไปสุดตามลำดับว่าในช่วงเอวเนี่ยจะใช้เสาเข็มขึ้นมากี่ต้นจากนั้นโยม อ่าอ่าออกแบบนี่วิศวกร ชาวอินเดีย นะชื่อนีรอนนีรอน นีรอนเป็นนักออกแบบโยมออกแบบในเรื่องขององค์พระ ว่าจะใช้หินกี่ก้อนกี่ก้อนจะตัดอย่างไรอย่างนี้นะ ถ้าได้อาตมาน่ะช้าไปวันนั้นมา เขาตัดอะไรนะเขาอาตมาเขาไปไปรื้อห้องพักคนงาน ถ้าเอาเศษอะไรนะเศษที่เขาเรียกว่าคล้ายๆกับพิมพ์เขียวอะโยม อ่าที่เป็นแบบเขาวาด แล้วมาตัดนะ ถมทิ้งหมดเลย น่าเสียดายอาตมาว่ามันไม่ได้เก็บไปเลยไม่รู้มีเหลือตรงไหนบ้างหรือเปล่าจะลองดูไว้นะโยมเนี่ยก็ นิรอนและคนออกแบบองค์พระโยมแล้วก็ส่วนอาคารนี้คนไทยเราออกนะ อาคารนี้คนไทยเราออกผู้การวิวัฒน์ชัย ซึ่งมีหลวงพ่อสมเด็จมหาธีราจารย์นี่เป็นเป็นผู้ ที่ปรึกษา ก็จะได้หลายสิ่งหลายอย่างต่อเติมเรื่อยนะโยมนะไม่ใช่แค่นี้นะ ต่อเติมเรื่อยต่อเติมเรื่อยจนจนทำให้อะไรนะอาคารเราออกมาเป็นแบบนี้ อ่าเดี๋ยวเราออกมานี้อันนี้เพิ่งเดินไปเสร็จนะโยมนะเดินเดินไปเสร็จ
อาจารย์คะขออนุญาตค่ะ อะไรที่เป็นเศียรพระนะคะ เสาอะไรคะ
นะ
เสาที่เศียรพระตรงที่เป็น
นี่องค์นี้องค์องค์เสียนองค์
โอเคโอเค
องค์เสียนอันนี้เศียรพระ อ่าเดินเดินเดินไปนี่โยมเดินมาเนี่ยมันเดินมาเดินตามมา อ่าเดินตามออกต้องเดินออกตรงนั้นออกตรงนั้นเดี๋ยวออกไปเห็นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะโยมนะอาตมาตั้งใจว่าพระพุทธรูปนี่จะให้อยู่ รอบๆแล้วเราเดินชมข้างในเนี่ยนะเดินชมข้างใน อาจจะมีพระพุทธรูปปางแต่ละยุคแต่ยุคมาไว้ที่นี่หมดจะแกะด้วยหินทรายและหินดำ นะเอามาไว้ที่นี้ทั้งหมด แต่ว่าไม่ใช่เพราะเมืองไทยนะจะแกะเฉพาะ ที่เกิดขึ้นในอินเดีย มีเครื่องตรงแต่ใส่ในเมืองไทย อันนี้อีกห้องหนึ่งที่ว่าห้องประชุมเล็กมีสองห้อง อันนี้ให้โรงเรียนได้พัก อ่าเดี๋ยวเรา อันนี้ก็ ออกแบบเอาไว้ เป็นห้องตอนแรกตรงนี้จะทำประตูเล็กโยมนะประมาณว่าเปิดกว้างเลยเดี๋ยวใส่กระจกใหม่ เพราะว่าจะได้ เวลาเราเอาพระพุทธรูปเข้ามันจะได้สะดวกโยมถ้าหากว่าเราทำประตูเล็กเนี่ย หากว่าเอาพระพุทธรูปเข้ามาเนี่ย ก็จะต้องมีการทุบประตูอีกอะไรบางที นะก็เลยใช้เปิดไว้ก่อนนะเราก็ต้องป้องกันไว้ อันนี้เป็นหินหินนี่ก็ตารางเม็ดหนึ่งก็ประมาณสามร้อยบาทโยม เม็ดหนึ่งสามร้อยที่เนี่ยถูกมาก อ่าเกรนิต ถ้าโยมมีเวลาจะมาอยากจะนำไปดูนะโยมจะเอาสีไหนสีเขียวสีขาวสีดำสีชมพู มีเยอะเลยสีถ้าเป็นหินอ่อนก็มีโอ้เป็นสักสามสิบชนิด อ่าหินอ่อนอินเดียเยอะเลยนานาออกมา
เปิดได้ไหมครับ
ติดอะไรนะ
จับจับจับให้หน่อย
อ๋อติด
เออ
เอ่อตรงนี้ก็ ที่เราขุดดินออกไปนะโยมนะจากนั้นก็ถมเอาเอาดินใหม่มาลงเพราะเป็นอันนี้คือเศษหินที่เราสร้างพระโยมที่ทำถนนทั้งหมดเลย เนี่ยก็กองกองเนี่ยทั้งหมดแล้วก็เอาหินมาผสมอีกทีหนึ่ง เฉพาะหินในการที่เราสร้างพระเนี่ยโยมทำเป็นภูเขาเล็กๆไปสบายนะ เออตอนแรกอาตมาว่าจะจะทำทีนี้ก็เขามาแล้วเขาขน ทำถนนแล้วก็ทำไป อ่าก็เลยทำให้
นี่พระอาจารย์วางแผนไปแล้วใช่ไหมด้านนอกนอก
อ่าด้านนอกวางแผนไม่ได้เสร็จที่เหลือตรงนั้นก็จะเป็น อ่าตรงนั้นเป็นอ่าที่อะไรนะเป็นห้องน้ำเป็นที่ทานอาหารเพราะว่าในอนาคตเนี่ยรถสามารถเข้าประตูนี้โยมเข้าประตูนี้ได้